สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเลยนะครับที่แบบตั้งใจอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มันดีขึ้น แต่ก็รู้สึกว่ามันยากจังทำไมเริ่มแล้วมันไม่ต่อเนื่อง หรือทำไปแป๊บๆ ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ เป็นกันเยอะเลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงแก่นสำคัญสำคัญเลยนะครับ จากหนังสือดังเล่มหนึ่ง Atomic Habits ของ James Clear ที่จะมาช่วยให้เราเข้าใจเรื่องการสร้างนิสัยที่ดี แล้วก็การจัดการกับนิสัยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบให้มันได้ผลจริง
ค่ะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือกลั่นมาจาก Atomic Habits เล่มนี้เลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาหัวใจสำคัญจริง ๆ กับเคล็ดลับที่มันเอาไปใช้ได้จริงๆอะค่ะ
ๆ ครับผม
เพื่อให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย ถ้าเราทำมันสม่ำเสมอ มันทรงพลังกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ สู่การพัฒนาตัวเองในระยะยาว
จริง ๆ มีเรื่องเล่าที่เป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดนี้ด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาว่าผู้เขียนเจมส์เคลียร์เองเนี่ยเขาเคยประสบอุบัติเหตุรุนแรงมาก่อน
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากเลย คือสมัยเรียนเขาถูกไม้เบสบอลฟาดเข้าที่หน้า อาการสาหัสมาก ต้องพักฟื้นนานเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วเขาก็ใช้วิธีสร้างนิสัยเล็ก ๆ เนี่ยแหละค่ะ ทีละนิดทีละหน่อยในการฟื้นฟูตัวเองกลับมา จนมันกลายเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นหลักการสำคัญในหนังสือเล่มนี้
สุดยอดเลยครับ
ค่ะ จุดสำคัญที่หนังสือเน้นย้ำมาก ๆ ก็คือ พลังของการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ หรือที่เขาเรียกว่า atomic habits นี่แหละค่ะ
Atomic Habits
คำว่า atomic ก็คือเปรียบเหมือนอะตอมหน่วยเล็กจิ๋วๆเลย แต่พอรวมกันเยอะๆ มันก็สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ นิสัยเล็กๆ ที่เราทำสม่ำเสมอ อาจจะดูแบบไม่สำคัญเลยในแต่ละวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดูเล็กน้อยมาก
แต่พอเวลาผ่านไป มันจะค่อยๆ ทับถมกันจนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่แบบยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
งั้นก็หมายความว่าแทนที่เราจะไปรอแบบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เปรี้ยงเดียว หรือตั้งเป้าหมายที่มันดูโอ้โหไกลมาก เราควรจะหันมาใส่ใจกับการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันแทน อย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แนวคิดหลักเลยคือ การดีขึ้นวันละ 1%
1%
ฟังดูน้อยมากใช่ไหมคะ
น้อยมากครับ
แต่ลองคิดตามนะคะ ถ้าเราดีขึ้นแค่ 1%ทุกๆวัน พอครบปีนะคะ เราจะเก่งขึ้นหรือดีขึ้นกว่าเดิมเกือบ 38 เท่าเลยนะคะ
โอ้โห 38 เท่า
ใช่ค่ะ นี่คือพลังของการทบต้น หรือ compounding effect ที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปค่ะ คือจริง ๆ แล้วคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของนิสัยประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งไอ้ผลกระทบแบบทบต้นที่ว่าเนี่ยมันก็มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบด้วยถูกไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ ถ้าเป็นนิสัยที่ดี เช่น อ่านหนังสือวันละนิดละหน่อย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรือแบบเก็บออมเงินเล็กๆ น้อยๆ ผลลัพธ์ระยะยาวมันมหาศาลมาก
ครับ
แต่ในทางกลับกัน นิสัยที่ไม่ดี อย่างเช่น ความเครียดที่มันสะสม การคิดลบซ้ำๆ หรือการหรือจ่ายเกินตัวไปนิดหน่อยทุกวัน เออ มันก็จะค่อยๆสะสมจนนำไปสู่ปัญหาใหญ่ในอนาคตได้เหมือนกันค่ะ
เหมือนดาบสองคมเลย
ใช่ค่ะ นิสัยที่ดีเนี่ยทำให้เวลาเป็นเพื่อนเรา แต่นิสัยที่ไม่ดีมันทำให้เวลากลายเป็นศัตรูเราไปเลย
โอ้โห น่าสนใจมากครับ คือมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ จากที่เคยมองหาแต่แบบความสำเร็จระยะสั้นๆ กลายเป็นว่าเราต้องมองที่ระบบ หรือเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่มากกว่า ว่านิสัยตอนนี้มันพาเราไปในทิศทางที่เราอยากไปหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้พอเราอยากจะสร้างหรืออยากจะเปลี่ยนนิสัยเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจก่อนใช่ไหมครับว่ามันทำงานยังไงไอ้เจ้าตัวนิสัยเนี่ย
ใช่ค่ะ พื้นฐานของนิสัยเลยนะคะ มันมาจากวงจร 4 ขั้นตอนง่ายๆ ค่ะ คือ 1. สิ่งกระตุ้น cue อันนี้คือตัวที่ส่งสัญญาณให้สมองเริ่มทำงาน
ครับ
2. คือความปรารถนา craving หรือว่าแรงจูงใจลึกๆ ที่เราอยากจะได้รางวัล
ความอยาก
ใช่ค่ะ ความอยาก 3 คือการตอบสนอง response อันนี้ก็คือนิสัยหรือพฤติกรรมที่เราทำจริงๆ
การกระทำ
ค่ะ และ 4 สุดท้ายคือรางวัล reward ที่มันตอบสนองความปรารถนาในข้อ 2 แล้วก็ทำให้วงจรนี้มันสมบูรณ์
ถ้าลองยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น ผมเห็นโทรศัพท์วางอยู่ สิ่งกระตุ้น
ค่ะ
แล้วก็เกิดความอยากรู้ว่า เอ๊ะ มีแจ้งเตือนอะไรใหม่หรือเปล่า ความปรารถนา
อืม
ก็เลยหยิบขึ้นมาถ่ายๆดู การตอบสนอง พอดูแล้วก็รู้สึก เออ พอใจได้รู้ข้อมูลใหม่ หรือว่าหายเบื่อไป รางวัล
เป๊ะเลยค่ะ
พอทำซ้ำๆบ่อยๆ สมองมันก็จำไว้ กลายเป็นทางลัดอัตโนมัติไปเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วนิสัยส่วนใหญ่นะคะ มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ สมองเรามันฉลาดพอที่จะทำให้พฤติกรรมที่เราทำบ่อยๆ เนี่ย กลายเป็นเรื่องอัตโนมัติไปเลย เพื่อประหยัดพลังงานไงคะ
อ๋อ
แต่ปัญหาคือบางทีเราก็ดันมีนิสัยอัตโนมัติที่ไม่ดีติดตัวมาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน
นั่นก็แปลว่าขั้นแรกสุดเลยของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เนี่ย คือต้องรู้ตัวก่อน ว่าตอนนี้เรามีนิสัยอะไรอยู่บ้าง
สำคัญมาก ๆ ค่ะ ถ้าไม่รู้ตัวก็เปลี่ยนไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
วิธีง่าย ๆ ที่ในหนังสือแนะนำนะคะ คือลองทำสิ่งที่เรียกว่า habit scorecard หรือบัญชีรายการนิสัย
บัญชีนิสัย
วาดออกมาเลย แล้วก็ให้คะแนนง่าย ๆ ว่ามันเป็นนิสัยที่ดี plus ไม่ดี ลบ หรือว่ากลางๆ equal
อ๋อ แค่ list ออกมาแล้วให้คะแนน
ใช่ค่ะ แค่นี้ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมพฤติกรรมของตัวเองได้ชัดขึ้นมากแล้วค่ะ
น่าสนใจครับ พอลองทำดูคงเห็นอะไรเยอะเลย พอเรารู้ตัวแล้วเนี่ย หนังสือก็ได้ให้กรอบการทำงานที่เรียกว่ากฎ 4 ข้อของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นแบบหัวใจสำคัญเลยสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองจริง ๆ กฎข้อแรกคืออะไรครับ
กฎข้อที่ 1 นะคะ คือทำให้เห็นชัดเจน make it obvious ค่ะ
ทำให้เห็นชัดเจน
ใช่ค่ะ หลักการง่ายๆ คือต้องทำให้สิ่งกระตุ้นของนิสัยดีๆ ที่เราอยากสร้างเนี่ย มันเด่นชัด มันมองเห็นง่าย แล้วก็อยู่ในสายตาเราบ่อยๆ
ครับ
ส่วนสิ่งกระตุ้นของนิสัยไม่ดีที่เราอยากเลิก ก็ต้องพยายามทำให้มันมองเห็นยากๆ หรือแบบเอาออกไปจากสิ่งแวดล้อมเราไปเลยยิ่งดีค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเราอยากกินผลไม้มากขึ้น ก็เอาตะกร้าผลไม้มาวางไว้กลางโต๊ะกินข้าวเลย ให้มันเห็นง่ายๆ
ใช่ค่ะ
หรือถ้าอยากลดการดูทีวี ก็อาจจะเอาทีวีออกจากห้องนอนไปเลยแบบนี้เหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ การออกแบบสภาพแวดล้อมหรือ environment design เนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะคะ อีกเทคนิคที่ช่วยได้ดีมาก ๆ คือการใช้เจตนาการนำไปปฏิบัติ หรือ implementation intention
เจตนาการนำไปปฏิบัติ
ค่ะ คือการระบุให้ชัดเจนไปเลยว่า ฉันจะทำพฤติกรรมณเวลาที่สถานที่
อ๋อ ระบุให้เป๊ะ
ใช่ค่ะ เช่น ฉันจะนั่งสมาธิ 1 นาทีตอน 7 โมงเช้าในห้องครัว ความชัดเจนแบบนี้ค่ะ จะเพิ่มโอกาสที่เราจะลงมือทำได้มากขึ้นเยอะเลย
เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนการวางแผนล่วงหน้าให้ตัวเองเลย แล้วก็มีอีกเทคนิคที่คล้ายๆกัน ที่เรียกว่าการต่อยอดนิสัยหรือ habit stacking ใช่ไหมครับ อันนี้คือเอาไปผูกกับนิสัยเดิมที่เราทำอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะ สูตรง่ายๆ คือ หลังจากนิสัยปัจจุบัน ฉันจะนิสัยใหม่
อ๋อ
เช่น หลังจากแปรงฟันเสร็จ ฉันจะใช้ไหมฉัดฟัน หรือหลังจากชงกาแฟตอนเช้า ฉันจะวางแผนสิ่งที่ต้องทำ3อย่างสำหรับวันนี้ แบบนี้ค่ะ
เข้าท่ามากครับ เป็นการใช้ประโยชน์จากพฤติกรรมเดิมที่เราทำอยู่แล้ว ให้มันเป็นสิ่งกระตุ้นสำหรับนิสัยใหม่ไปเลย
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ พอเราทำให้สิ่งกระตุ้นมันชัดเจนแล้วกฎข้อต่อไปคืออะไรครับ เพื่อให้เราอยากจะทำมันมากขึ้น
กฎข้อที่ 2 ค่ะ คือทำให้น่าดึงดูดใจ make it attractive ค่ะ
ทำให้น่าดึงดูด
ใช่ค่ะ คือต้องทำให้ความปรารถนาหรือความอยากที่จะทำนิสัยนั้นๆนะคะ มันมีพลังมากขึ้น เราต้องทำให้มันดูน่าทำดูน่าสนใจ
ซึ่งอันนี้เหมือนเราต้องสู้กับสมองส่วนดึกดำบรรพ์ของเราเลยนะครับ ที่มันมักจะโหยหาสิ่งที่ให้ความสุขทันที อย่างเช่นอาหารขยะ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เขาออกแบบมาให้มันดึงดูดเราสุดๆเลย
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือความท้าทายเลย กุญแจสำคัญคือการจัดการกับสารเคมีในสมองที่ชื่อโดพามีนนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ความสุขนะ แต่มันเกี่ยวกับความคาดหวังและแรงจูงใจด้วย
โดพามีน
ค่ะ เราต้องทำให้การคาดหวังที่จะได้ทำนิสัยที่ดีเนี่ย มันน่าตื่นเต้น มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือ การมัดรวมสิ่งล่อใจค่ะ
มัดรวมสิ่งล่อใจ ยังไงครับ
คือการจับคู่สิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้ว กับสิ่งที่เราต้องทำหรืออยากจะสร้างเป็นนิสัยนะคะ
อ๋อ ตัวอย่างเช่น ผมอาจจะอนุญาตให้ตัวเองฟังพอดแคสต์ที่ชอบได้ ก็ต่อเมื่อผมกำลังออกกำลังกายอยู่เท่านั้น
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย หรืออาจจะแบบดู Netflix รายการโปรดได้ เฉพาะตอนที่กำลังพับผ้าอยู่อะไรแบบเนี้ย
เข้าใจแล้วครับ เป็นการเอาสิ่งที่มันน่าดึงดูดอยู่แล้ว มาผูกกับนิสัยที่เราอยากจะสร้างขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้อีกปัจจัยที่สำคัญมากๆ คือ อิทธิพลจากสังคมรอบข้างค่ะ
สังคม
ใช่ค่ะ เราเป็นสัตว์สังคมเนอะเรามักจะคล้อยตามพฤติกรรมของคนรอบข้าง หรือกลุ่มที่เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง การพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อม หรือกลุ่มคนที่นิสัยที่เราต้องการสร้างเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของเขา มันก็จะช่วยทำให้นิสัยนั้น ดูน่าดึงดูดแล้วก็ทำตามได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าอยากออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ การไปเข้ากลุ่มวิ่ง หรือมีเพื่อนที่ชวนกันไปยิมด้วยกันบ่อยๆ ก็จะช่วยได้มากเลย
ใช่เลยค่ะ ช่วยได้มากจริง ๆ การเข้าร่วมวัฒนธรรมที่พฤติกรรมที่เราอยากมี มันเป็นเรื่องปกติ จะเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการปรับมุมมองหรือ reframing ต่อนิสัยนั้นๆ
ปรับมุมมอง
ค่ะ เช่น แทนที่เราจะคิดว่า โอ๊ย ต้องไปออกกำลังกายอีกแล้ว ลองเปลี่ยนเป็นคิดว่า นี่คือโอกาสที่เราจะได้สร้างความแข็งแกร่งและสุขภาพที่ดีให้กับตัวเอง
อืม
หรือแทนที่จะคิดว่าต้องประหยัดเงินอดออม ก็เปลี่ยนเป็นนี่คือการสร้างอิสรภาพทางการเงินในอนาคตของเรา การเปลี่ยนมุมมองเล็กๆ น้อยๆแบบนี้ ก็สร้างความแตกต่างในความรู้สึกความอยากทำได้เยอะเลยนะคะ
จริงด้วยครับ แค่เปลี่ยนคำพูด ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปเลย โอเคครับทำให้ชัดเจนทำให้ดึงดูด แล้วกฎข้อที่ 3 นะครับ
กฎข้อที่ 3 คือทำให้เป็นเรื่องง่าย make it easy ค่ะ
ทำให้ง่าย
ข้อนี้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ย มักจะเลือกทางที่ใช้ความพยายามน้อยที่สุดอยู่แล้ว ที่เขาเรียกว่า law of least effort นะคะ
กฎของการใช้แรงน้อยสุดนอน หรือว่าหั่นผักเตรียมไว้สำหรับทำอาหารเช้า เพื่อลดขั้นตอนยุ่งยากตอนเช้าๆ อะไรแบบนี้แหละฮะ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือการลดแรงเสียดทานสำหรับนิสัยดีที่เราอยากทำ ในทางกลับกัน ถ้าเราอยากจะเลิกนิสัยที่ไม่ดี ก็ต้องเพิ่มแรงเสียดทานให้มันทำได้ยากขึ้น
เพิ่มความยากเข้าไป
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าอยากเล่นโซเชียลมีเดียน้อยลง ก็อาจจะลบแอปทิ้งไปจากมือถือเลย หรือถ้าอยากกินขนมขบเคี้ยวน้อยลง ก็เอาไปเก็บไว้ในตู้สูงๆที่หยิบยากๆหน่อย
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคที่เขาพูดถึงบ่อยมากคือกฎ 2 นาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ two minute rule อันนี้ทรงพลังมากๆค่ะ
มันคือยังไงนะครับ กฎ 2 นาที
คือการย่อส่วนนิสัยที่เราอยากทำให้เหลือแค่ 2 นาทีแรกที่มันง่าย แบบง่ายสุดๆ ไปเลยค่ะ
2 นาทีแรก
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าอยากสร้างนิสัยอ่านหนังสือก่อนนอน ก็ให้เริ่มแค่อ่านหนังสือหนึ่งหน้าพอ
ครับ
หรือถ้าอยากออกกำลังกาย 30 นาที ก็ให้เริ่มแค่ใส่ชุดออกกำลังกาย หรือวิดพื้นหนึ่งครั้งก่อน
แค่นั้นเลย
ค่ะ เป้าหมายคือทำให้การเริ่มต้นมันง่ายมากๆ จนเราปฏิเสธที่จะทำไม่ได้อะค่ะ
อ๋อ พอเราเริ่มได้แล้วโมเมนตัมหรือแรงส่งมันก็จะพาเราไปต่อได้ง่ายขึ้นเอง เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่านิสัยประตูผ่านหรือ gateway habit นั่นเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ พอเราทำ2 นาทีแรกจนเป็นนิสัยแล้ว ค่อยๆ ขยายเวลาหรือเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปทีหลังได้ อย่าเพิ่งตั้งเป้าใหญ่เวอร์วังตั้งแต่แรกมันจะทำให้รู้สึกท้อได้ง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการตัดสินใจครั้งเดียวหรือ one time actions ที่ช่วยทำให้นิสัยดีกลายเป็นเรื่องง่ายในระยะยาวด้วยนะคะ
อันนี้น่าสนใจครับ การตัดสินใจครั้งเดียว ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เช่นการลงทุนซื้อที่นอนดีๆ สักหลัง เพื่อให้เรานอนหลับมีคุณภาพมากขึ้น หรือการตั้งค่าโอนเงินเข้าบัญชีเงินออมแบบอัตโนมัติทุกเดือน
อ๋อ ตั้งค่าครั้งเดียวสบายยาว
ใช่ค่ะ หรือการซื้ออุปกรณ์ที่มันช่วยอำนวยความสะดวกให้นิสัยดี เช่น ซื้อหม้อหุงข้าวดีๆ ที่ตั้งเวลาได้ มันก็ช่วยให้การทำอาหารกินเองที่บ้านง่ายขึ้นเยอะเลย การตัดสินใจพวกนี้ค่ะ เราทำแค่ครั้งเดียว แต่มันช่วยลดแรงเสียดทาน แล้วก็ส่งเสริมนิสัยที่ดีของเราไปได้อีกนานเลย
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ เป็นการออกแบบระบบชีวิตของเราให้มันเอื้อต่อนิสัยที่เราต้องการนั่นเอง ทีนี้มาถึงกฎข้อสุดท้าย ซึ่งผมว่าก็น่าจะสำคัญไม่แพ้ข้ออื่นๆเลย
ใช่ค่ะ กฎข้อที่ 4 คือทำให้เป็นที่น่าพอใจ
Make it satisfying.
ค่ะ
ทำให้พอใจ
ค่ะ กฎเหล็กของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเลยนะคะ คือพฤติกรรมอะไรก็ตามที่ได้รับรางวัล หรือทำให้เรารู้สึกดีทันที เราจะมีแนวโน้มอยากจะทำมันซ้ำอีก
แต่ปัญหามันก็คืออย่างที่คุยกันตอนแรก นิสัยที่ดีๆ ส่วนใหญ่ มันมักจะให้ผลตอบแทนในระยะยาวใช่ไหมครับ เช่น ออกกำลังกายวันนี้ กว่าจะเห็นผลว่าหุ่นดีขึ้นก็อีกตั้งนาน หรืออดทนทำงานยากๆวันนี้ กว่าจะเห็นความสำเร็จก็อีกไกลเลย สมองเรามันก็เลยมักจะเลือกความสุขระยะสั้นๆ ที่ได้ง่าย ๆ มากกว่า
ใช่เลยค่ะ นี่คือความท้าทายหลักเลย สมองเราถูกออกแบบมาให้อยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ต้องการผลลัพธ์ทันที หรือ immediate return แต่โลกปัจจุบันของเราส่วนใหญ่มันเป็นแบบรอผลตอบแทนหรือ delayed return
ครับ
ดังนั้นเราต้องหาวิธีค่ะ ต้องหาทางทำให้การทำนิสัยที่ดีเนี่ย มันรู้สึกน่าพอใจในทันทีให้ได้ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม
แล้วเราจะทำยังไงได้บ้างล่ะครับ
วิธีที่ง่ายแล้วก็ได้ผลดีมาก ๆ เลยนะคะ คือการติดตามนิสัยหรือ habit tracking ค่ะ
การติดตามนิสัย
ค่ะ การที่เราได้เห็นภาพความก้าวหน้าของตัวเอง เช่น การขีดเครื่องหมายถูกในปฏิทินทุกวันที่เราทำนิสัยนั้นสำเร็จ หรือการเห็นกราฟความก้าวหน้าของเรามันค่อยๆ เพิ่มขึ้น มันสร้างความรู้สึกดี ความพึงพอใจเล็ก ๆ ได้ทันทีเลยนะคะ เหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองแบบไกลๆนะคะ
อ๋อ เหมือนกับกลยุทธ์ที่เขาเรียกว่า อย่าให้โซ่ขาดหรือ don't break the chain ที่หลาย ๆ คนใช้กันใช่ไหมครับ คือพยายามทำนิสัยนั้นต่อเนื่องทุกวัน เพื่อไม่ให้โซ่แห่งความสำเร็จมันขาดตอน พอเห็นโซ่มันยาวขึ้นเรื่อย ๆ มันก็น่าพอใจจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ มันทำให้พฤติกรรมที่เราทำมันชัดเจน น่าดึงดูด แล้วก็น่าพอใจไปพร้อม ๆ กันเลย แต่ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งนะคะ คืออย่าให้การติดตามมันกลายเป็นเป้าหมายซะเอง จนเราลืมจุดประสงค์ที่แท้จริงของนิสัยนั้นไป
เข้าใจครับ
แล้วก็มีกฎสำคัญอีกข้อคือ อย่าพลาด 2 ครั้งติดกัน never miss twice ค่ะ คือถ้าพลาดทำไม่ได้วันหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่าพลาดติดกัน 2 วัน รีบกลับมาทำให้ได้ในวันถัดไป
สำคัญมากครับข้อนี้ แล้วสำหรับนิสัยที่ไม่ดีล่ะครับ เราจะทำให้มันไม่น่าพอใจในทันทีได้ยังไงบ้าง
อันนี้เราต้องเพิ่มต้นทุนทันที immediate cost หรือบทลงโทษเล็กๆ น้อยๆ เข้าไปค่ะทำให้การทำนิสัยที่ไม่ดีนั้นมันรู้สึกเจ็บปวดหรือไม่คุ้มค่าในทันที
เพิ่มบทลงโทษ
ใช่ค่ะ เช่นการทำสัญญาแห่งนิสัย หรือ habit contract กับเพื่อนหรือคนในครอบครัว ระบุไปเลยว่า ถ้าเราทำนิสัยไม่ดีอันนี้ เราจะต้องเสียเงินให้เพื่อน หรือต้องทำอะไรที่เราไม่อยากทำหรือน่าอาย
โอ้โห เอาจริงเอาจังเลย
การมีคนอื่นรับรู้หรือมี accountability partner เนี่ยค่ะ จะช่วยเพิ่มแรงกดดันให้เราทำตามสัญญาได้มากขึ้นเยอะเลย
การมีเพื่อนร่วมทางหรือคนที่เราต้องรายงานผลเนี่ยสำคัญจริง ๆ นะครับสำหรับการรักษาพฤติกรรมให้คงอยู่
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะมันเพิ่มต้นทุนทางสังคม หรือบางทีก็ทางการเงินทันทีเลยที่เราออกนอกลู่นอกทางไป สรุปแล้วนะคะ กฎ 4 ข้อนี้ทำให้ชัดเจนทำให้ดึงดูดทำให้ง่ายทำให้พอใจ มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่เราจะเอามาใช้ปรับแต่งพฤติกรรมของตัวเองได้ ทั้งการสร้างนิสัยดีแล้วก็การเลิกนิสัยที่ไม่ดีเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ พอเราใช้กฎ 4 ข้อนี้สร้างนิสัยขึ้นมาได้แล้ว ความท้าทายต่อไปเลยก็คือ และจะทำยังไงให้มันอยู่กับเราไปนานๆล่ะครับ ไม่ใช่แค่แบบไฟไหม้ฟางทำได้แป๊บๆ แล้วก็เลิก
คำถามดีมากค่ะ เพราะว่าการรักษานิสัยในระยะยาวเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้การเริ่มต้นเลยนะคะ จุดหนึ่งที่หนังสือเน้นย้ำคือกฎ Goldilocks ค่ะ
The Goldilocks Rule
ค่ะ ที่บอกว่าแรงจูงใจของเราจะสูงสุดตอนที่เราทำงานที่มันท้าทายกำลังดีนะคะคือไม่ยากเกินไปจนเรารู้สึกท้อ แล้วก็ไม่ง่ายเกินไปจนเรารู้สึกเบื่อ
อ๋อ ต้องหาจุดที่มันเหมาะสม ที่ยังรู้สึกท้าทายอยู่แต่ก็ยังรู้สึกว่า เออ เราทำได้นะ แล้วก็เห็นความก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ พอเราทำนิสัยนั้นไปนานๆ ความท้าทายที่เคยมีมันก็อาจจะค่อยๆ ลดลง นิสัยเริ่มกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติทำได้สบายๆแล้ว และนั่นคือตอนที่ความเบื่อหน่ายหรือ boredom จะเข้ามาเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยค่ะ
จริงครับ อันนี้เจอประจำ พอมันไม่ตื่นเต้นเหมือนช่วงแรก ๆ ก็เริ่มขี้เกียจ เริ่มหาเหตุผลที่จะไม่ทำ
นี่แหละค่ะ คือจุดวัดใจเลย ระหว่างคนที่เขาเป็นมืออาชีพกับมือสมัครเล่น
ต่างกันยังไงครับ
มืออาชีพคือคนที่ยังคงทำตามแผนทำตามตารางเวลา แม้ว่าจะรู้สึกเบื่อ หรือวันนั้นไม่มีแรงบันดาลใจเลยก็ตาม พวกเขาเรียนรู้ที่จะตกหลุมรักความเบื่อค่ะ และอดทนทำในสิ่งที่ต้องทำซ้ำๆซ้ำๆการเอาชนะความเบื่อให้ได้นี่แหละค่ะ คือหัวใจของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจริง ๆ
โห ตกหลุมรักความเบื่อ ฟังดูยากแต่ก็น่าจะจริงนะครับ นอกจากเรื่องความเบื่อแล้ว มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้เราทำนิสัยได้ยั่งยืนมากขึ้น
มีค่ะ การเลือกเกมที่มันเหมาะกับธรรมชาติ หรือพรสวรรค์ของเราก็สำคัญนะคะ
เลือกเกม
เรามีแนวโน้มถนัดอะไร มีความสุขกับอะไร หรือว่าเรามักจะเข้าสู่สภาวะลื่นไหล หรือ flow state ตอนทำอะไร มันจะช่วยให้เราเลือกสร้างนิสัยที่มันสอดคล้องกับตัวตนของเราได้ดีขึ้นค่ะ
ครับ
พอทำแล้วมีความสุขมันก็มีแนวโน้มที่เราจะทำมันได้นานขึ้นใช่ไหมคะ
ก็คือต้องพยายามหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอ แล้วก็สร้างนิสัยที่มันส่งเสริมจุดแข็งนั้น หรืออาจจะหาวิธีผสมผสานทักษะต่างๆ ที่เรามีเพื่อสร้างเอกลักษณ์หรือความได้เปรียบในแบบของเราเอง
ใช่เลยค่ะ เลือกสนามที่เรามีโอกาสชนะ แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือการทบทวนและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ
การทบทวน
ค่ะ ไม่มีระบบไหนที่มันสมบูรณ์แบบตลอดไปหรอกค่ะ เราต้องคอยตรวจสอบอยู่เรื่อย ๆ ว่านิสัยที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ มันยังตอบโจทย์เป้าหมายของเราอยู่ไหม มันยังมีประสิทธิภาพอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่เราควรจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้อีก
เหมือนเป็นการคอยปรับเทียบเข็มทิศของเราอยู่เรื่อยๆ สินะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเรายังคงเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การทบทวนและปรับปรุงนี่แหละค่ะ ที่จะเปลี่ยนจากการที่เราแค่มีนิสัยที่ดี ไปสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนถึงขั้นความเชี่ยวชาญที่แท้จริงได้
ทั้งหมดที่คุยกันมานี่เป็นหลักการแล้วก็เครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ สรุปสั้นๆอีกทีก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเนี่ยมันมักจะมาจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราสามารถออกแบบนิสัยเหล่านั้นได้โดยใช้กฎ 4 ข้อ คือทำให้ชัดเจนทำให้ดึงดูดทำให้ง่าย และทำให้พอใจ
ค่ะ
รวมถึงต้องรู้จักรับมือกับความเบื่อหน่าย เลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ แล้วก็ต้องมีการทบทวนปรับปรุงอยู่เสมอด้วย
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ การปรับตัว แล้วก็การเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ ความสำเร็จมันไม่ใช่เส้นชัย แต่มันคือการเดินทางที่เกิดจากนิสัยในแต่ละวันของเรานี่เอง หลักการทั้งหมดนี้นะคะ เป็นกรอบคิดที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ของชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ
เป็นแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็ปฏิบัติได้จริงมาก ๆ เลยครับสำหรับทุกคนที่กำลังมองหาวิธีสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนให้กับตัวเอง
ค่ะ และเพื่อเป็นข้อคิดสุดท้ายก่อนจะจากกันนะคะ อยากจะชวนให้ลองคิดตามดูค่ะว่า ในขณะที่เรากำลังสร้างนิสัยใหม่ ๆ เหล่านี้อยู่ เราจะมั่นใจได้อย่างไรคะว่า นิสัยเหล่านั้นมันยังคงสอดคล้องกับเป้าหมาย หรือตัวตนของเราที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต
อืม น่าคิดครับ
หรือคำถามที่อาจจะท้าทายขึ้นไปอีกนิดนะคะ คือถ้าให้เลือกนิสัยเล็ก ๆ เพียงอย่างเดียว ที่ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ มันจะสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกแบบทบต้นที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราได้ ในอีก 5 ปีข้างหน้า นิสัยนั้นคืออะไร ลองเก็บคำ